ครับสวัสดีครับอยู่กับ wanchalong แซ่บเวอร์ฝากกดติดตามช่องยูทูบ wanchalong แซ่บเวอร์ได้ด้วยจ้าเด้อเบิ่งบรรยากาศกินข้าวเช้านี้อยู่ค่ายพีเคกันนะครับ เด้อครับผมตามมาเบิ่งเลยจวดซุปยังมันผัดกะเพราเนื้อคนพี่หวังจะได้แน่พี่แบบไหม
มวยพี่เตะเป้าเตะ
ใครอีกอะ
พี่หลองพี่หวังอะล่อมวยเจ็ดแปดตัว
อาจารย์สาย พี่หวังร้อยกี่คนพี่จับเป้าหน่อย
แปดคน
แปดคนเลยบ่
ผู้หญิงอีกสองคนพี่
ปอด ฮะ
มีผู้หญิงสองคนด้วย
ไม่จริงจริงจริงเท่าไหร่นี่พี่
แปดนู่นน่ะเจ็ดแปด
ฝเอาไหนฝรั่งไว้ให้ใครล่อ
พี่หวังออกเนียนไงพี่
โอ้โห
ออกเนียนกับเล็กอะ
แปดเลยเหรอแปดเอาคนละสิบลูกเอาแปดตีไปหกเจ็ดลูกเอา
เออเจ็ดยกขั้นต่ำเจ็ดยกอะพี่
สิบลูกสิบโอ้เก้าหน้าจนได้บอลไล่ตัวนี้ก็ว่า
เอาไป
ได้บอลไล่บ่ครับเนี่ย
จะเหลือเลยพี่
อะ
เนี่ยถ้าได้ตังค์คงไม่มากินข้าวค่ายแล้วมั้ง
เก้าหน้าก็เป็นคนรักครอบครัวนะไหนเมื่อเงินแสนเท่าเพื่อนอะไรนี่ก็ได้
ทุกวันนี้
คนรักครอบครัว แต่ชอบไปไปกินมากเลย
ครับลูกพี่อยู่ปาจีนครับต่อจอต้งครับ
ไม่เห็นว่าไปหาเนี่ยไปที่อื่นหรือเปล่า
ฮะ
นะไปในตัวกินข้าวนะครับผมกินแบบพี่แบบน้องจังน้อย โอ้บ้ามันเป็นไงบ้า บ้า ไอ้บ้าเป็นไงบ้า เป็นไงแซ่บปะ
วันนี้ครับ
แซ่บปะ
ชื่ออะไรพี่
ไอ้บ้า
ดักแด้
ผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วดักแด้
ชื่อดักแด้
อือหือส้มมาได้ก็
ตกวันที่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม
สิบสาม
ยี่สิบสาม
ครับ
สิบสาม
ส่งมวยไทยพันดุมวยไทยพันดุ
เมื่อใช้พันดุอืมนี่ก็คิดเพชรตาตา
ไอ้ลอง มันไอ้หลีบทเดียวเขาว่าเจ้าปากเนี่ย
โอ้ยเนาะบากไหมบากหรือขี่วะมึงมึงกับเขาหน่อยเด้อครับ
ไอ้ลอง
เด้อนี่ก็เชฟเชฟเขาเสาแรงเบียร์ตักให้หน่อยนะเนี่ยยังบ่โอ้ยเต้าแต่เนี่ยแต่เบียร์
สอนน้องมีสอนน้องมีสอนกินเลย
เท่าไหร่ ซ่อนหมดบ่
สอนเสียหมด
สิงเงสิงเงตักเขาไว้ในจานหนึง
อะไรก็คือแทนไม่มีสอน
นี่นี่กินแล้วก็กินแล้วก็สิล้างจานบ่ว่าสิเป็นมวยเงินหมื่นเงินแสนครับ ไม่ว่าจะเป็นมวยเงินหมื่นเงินแสนนี่ ยอดมวยก้าวหน้าก็ล้างเองพร้อมเด้อ
ล้างครับพี่ครับต้องล้างครับ
นี่เห็นบ่ครับล้างจาน เออเออเออจ้าเนี่ยก้าวหน้าแม้แต่ก้าวหน้าก็ล้างทุ่งล้างจานเอง
แล้วก็รีบล้างช้อนให้อาจารย์นี่
ต้มต้มเนื้อต้มหยังต้มหยังหลายๆอย่างกับข้าวกับน้ำพงสิเละ
ลูกพี่บอกว่าเดือนหน้านะ
อ๋อที่เนื้อนะครับ กินข้าวกินปลาอันไหนของโอ้ตักหลายเถอะเทออกอีกนะไปเทออกไว้อีกสิงแห
ผมก็เลยบอกแกว่าลูกพี่ครับเดือนหน้าผมเริ่มครับผมเริ่มบอกแกไปแล้วว่าเดือนหน้าผมก็เริ่มครับเก็บตัวครับ
ไก่กินข้าวแซ่บๆเป็นไง เป็นสารยอดมวย
ให้มันมีแดงพี่
มึงพูดอะไรมึงพูดอะไรพง
บอยเล่นแมนยูเป็นไง
ซ่อนด้วยไอ้ซิงเอฟเอาซ่อนผมไป
ข้าวข้าว
ซ่อนร้านย่ายก็ได้
สี่ศูนย์ข้าวข้าว
ซ่อนน้ำ
แม่งยิงเล่เลย
กินเขาวกันสองค่ะสองโมงสามโมงพุ่นละเบิดไป ตักให้อาตักบันนะ เน้นเน้นๆเนื้อ อืมเอาซ่อนร้านย่ายก็ได้ มันเอาขึ้นไปทั้งห้องแล้วบอลงมากัน
พอไหมพี่เอาไหม
อีกนะ เน้นนะสวัสดีว่ากินเนี่ยได้เนี่ยพ่อกินเนี่ยป่ะ
บอกพี่
สวัสดีว่ากินเนี่ยครับหลังจากที่ไปขาพวกสัตว์มาหลายก็เลยมากิน โอ้บรรยากาศกินข้าวเช้านะครับขอบคุณ thank you my friend
โอเค
สิ่งเงี้ยก็เงี้ยเป็นบ่าวได้ครับเนี่ยจะสักบ่าวหลายเศร้าสักได้บ่าว
นี่เหรอเหรอ
โอ้จิเขาลุบๆอยู่เนาะ
ไก่
ฮะ
ไก่
ไก่หมูแม่นติดูนี่
ไก่
ฮะ
ไก่
ไก่ผ่านมือใส่ดิโอ้ยบักบ้าเอ้ย
กระดูกไก่
กินข้าวกันแซ่บๆกับพี่กับน้องครับผมมาเบิ่งมาเบิ่งโต๊ะพี่โต๊ะบนก็กินกันอีกเด้หลายคนอยู่เขาวกินน้ำกันหลายบอกหลายคน อาจารย์เข้าเลยอาจารย์ข้าวครับมีช้อนมาน่ะข้าวแซ่บๆบรรยากาศในค่ายพีเค
บัง บังเจ้าเหรอมันเขาว่าจูบ่
ฮะวันเสาร์ซอยจุเลเตอร์ไม่ยังในเลเตอร์แพ้เสียต่อลูกครับ
เลตเตอร์อย่าเลตเตอร์เสมอกว่าเลตเตอร์ตาย น้อย
อันไหนวะ
มันเกินเป็นไหนบอล
เละเละ
บอลเลยแม่งยู่แม่งยู่เขาเป็น
มึงนี่บอกหมอไงเนาะ
เป็นหยังคือบอลเลยแม่นยู่เด็กผีจากบ่เด็กผีผีเขามึงขึ้นมึงขึ้นผีเขา
มักมาน้องมะนาว
ฮะ
มักน้องมะนาวขึ้นหอดป่ะอ่า
บ่ได้บ่ได้เห็นขาอ่อนก็ดอก
เออ
ขอโทษเด้อมะนาวจ๋าบ่ได้บ่ได้เห็นขาอ่อนไอ้ดอกมะนาวเฮามันอยู่คนละโลกกัน
โอ้ยลิ้นเลี้ยงแขวเลี้ยงชิบหาย
โอ้เสียหมดเลยมันหนาว
โอ้ยเอาซ้ำนี่แหละเด้อครับเด้อ